Social distancing หรือที่ในภาษาไทยเรียกว่า การเว้นระยะห่างทางสังคม คือการสร้างระยะห่างระหว่างตัวเราเองกับคนอื่นๆ ทั้งนี้จะช่วยลดอัตราการแพร่ระบาดของไวรัสจากคนสู่คน และลดความรุนแรงของการระบาดได้
ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกนั้น การเว้นระยะห่างระหว่างตัวเรากับคนที่มีอาการไอหรือจาม นั้นควรรักษาระยะห่างอยู่อย่างน้อย หนึ่ง เมตร
หลีกเลี่ยงการสัมผัสทางกายภาพ เพราะอาจเป็นการนำเชื้อมาสู่ตัวเอง หรือในขณะเดียวกันก็เป็นการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่น
การ work from home หรือการทำงานที่บ้านก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ และการแพร่เชื้อพนักงานบางกลุ่มนั้น ไม่อาจหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยรถขนส่งสาธารณะได้ ดังนั้นการให้พนักงาน work from home ก็เป็นการป้องกันการแพร่เชื้อทั้งภายในบริษัทและนอกบริษัทเช่นกัน
การเรียนการสอนผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่มหาลัยหรือสถานศึกษาต่างๆ สามารถนำมาใช้ได้เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดภายในมหาลัยและห้องเรียน การที่เราจะช่วยลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบาล ภาคเอกชน รวมถึงตัวเราเอง และการมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม ถึงแม้ว่า Social Distancing จะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพ ทางเราก็ขอแนะนำให้ทำควบคู่ไปกับการรักษาความสะอาด ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือสบู่อยู่เสมอ